นี้คือ
ทาบะสกุชชี่อุ้งเท้าแมวจิ๋ว
อะไร อุ้ยเหมือนขนมเลยอ่ะแต่จริงๆแล้วกินไม่ได้ใช่ไหม
ใช่เคยทำอยู่แต่
ไหนดูขอดูชัดๆหน่อย เป็นอุ้งเท้าแมวจิ๋วเบบีไม่มีสีด้วย
มันเรืองแสงได้นะ
เรืองแสงยังไงอ่ะ
เวลาโดนแดดตอนที่ซื้อมาแล้วเข้ารถอะ
ไหน มีกี่อันดูที่ไหนให้เพื่อนๆดูหน่อยมีกี่อัน
ตอนนั้นอะที่ 1 2 3 4
5
5 6 7 8 9มี 9
6 7 8 9 อู้ได้ตั้ง 9อัน9อันแล้วก็นิ่มด้วยนะเด้งดึงเด้งดึงมา ซื้อมาจากไหนคะ
DIY
DIY แต่แพงอยู่นะ59 บาทแม่ว่า
แต่ก็คุ้ม
หรอคุ้มหรอ
มันเรืองแสงได้นะ
ไหนไม่เห็นจะเรืองเลยดูดิ
มันต้องโดนแดดก่อน
ไหนมาดูดิโดนแดดเลยไหม
โดนแดดแล้วมันมีแสง
อุ้ยโดนแดดแล้วมันจะเปลี่ยนสีจริงๆด้วย
ใช่ ตอน
โดนแดดแล้วมันจะเป็นสีชมพูจริงๆด้วยทุกคน เฮ้ย
ที่อยู่ใน DIY อะหนู
นี่แต่อยู่ในกล้องอ่ะพอโดนแดดมันจะมองเห็นไม่ค่อยชัดแต่งานจริงๆพอโดนแดดแล้วเป็นสีชมพูดูสิ นี่แน่น
ม่วงออกชมพู
เออเป็นสีม่วงชมพูแต่ถ้าไม่โดนแดดแล้วเป็นสีอะไรคะ
สีขาว
สีขาวเออมันเปลี่ยนสีมันเป็นทาบะสกุชชี่
เปลี่ยนสี
เปลี่ยนสี
ตอนที่เข้าร้านอะแล้วหนูหยิบมามันไม่มีสี
อ่ะฮะ มันไม่มีสีเหรอ
ไม่มีสี
โอเคโอเค
แต่พอ โดนแดดตรงเนี้ย
เออเป็นสีชมพูใช่ไหม
ก่อนออกจาก DIY มันมีแสง
โอเค
เป็นสีชมพู
บุยบุย
บุยบุย